เอาเลยผมขอกล่าวสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยผมอยู่กับผม Rivth28 นะครับก็วันนี้ฮะแล้วมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ CracyZ นี่ครับผมอ่าเอาแล้วเอาแล้วเนี่ยผม นี่ของนี่แอดมินให้มาอย่างเยอะผมล้นล้นล้นคลังเลยครับผมแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามีปืนอะไรบ้างครับผมนะครับแอดมินก็บอกว่าพี่ริวครับ Rivth28 ครับเอ่อคุณควรจะเก็บของก่อนลงอ่าลงสนามธรรมดาผมเพราะว่าเดี๋ยวของจะตกหมดนะครับก็แน่นอนนะผมผมไม่เอาไปหมดแน่นอนนะ แต่ตรงนี้ผมเรามาเริ่มรีวิวก่อนนะครับ อันนี้เป็น Minecraft Version หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นะครับผม แล้วก็มีคนมายืนบัง <laughs> เฮ้ย ถอยตูดไปดิ เฮ้ย นี่ครับ มีอีเวนต์ครับหูเสียงดังจัดเลยครับ เฮ้ยโอ้ยสิบครับผมนะครับ แล้วก็อีเวนต์ครับ อันนี้อะไรวะ อีเวนต์ด่วน อ๋อนำอ๋อ มาแลกเป็นเงินนะฮะนำ diamond มาแลกเป็นแลก เอ้ยนำ diamond มาแลกเป็น diamond ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนะครับ เสื้อนี่เขียนว่าอะไรวะ อ่านไม่ออก ตานี่ขาวเลยเนี่ยเป็นคนขี้ขลาดแน่นอนนะผม ขี้ขลาดตาขาว โอ้ เดี๋ยวถอดชุดก่อนนะผมนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเก็บดิเดี๋ยวคุณก็รู้ว่าผมเอ้ยในคลังผมนี่มีปืนอะไรบ้างครับผมนะครับ อ่าแล้วทำไมซอมบี้อยู่นี่ครับผมนะครับ เอช บี เอช บี อะไรวะ Member อ๋อ เอช บี Member ผม book ครับ Member เอช บี คืออะไรวะ อ่าสามสิบนาทีอ๋อรับของฟรีผมรับมาแล้วฮะ อะไรเนี่ย อุ้ยแจกอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหแจก เอ ดับเบิลยู Magnum ครับผม โอ้โหสามสิบนาทีนี่สามกระบอกเลยครับผมเนี่ยครับก็คุณผู้ชมเนี่ยเอาไปเล่นก็ระวังกันด้วยนะผมเนี่ยครับแต่ว่าแจกอย่างนี้โอ้โหสบายเลยผมแจก เอช บี Member อะไรวะแลกอะไรได้อ๋อแลกชุดได้ผมโอ้ แลกเลยครับได้มาทั้งสิบสองอันเซิร์ฟเวอร์นี้นี่แจกแหลกเลยนะฮะ เฮ้ยมันเป็นเซตๆไปนี่หว่าอ๋อเป็นใช้เป็นเซตๆนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเอาพวกของพวกนี้ไปลงก่อนนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวถ้าแลกผิดใช่ไหมไปเอาหมวกมาสองอันเดี๋ยว ทิ้งโชว์เลยนะครับขอทิ้งโชว์ก่อนเรารวยรวยครับแล้วก็นี้ฮิวแอมโมครับผมนี่อะไรวะ มีอ๋อเป็นยานะครับผมอ่าได้ได้เวลาลุยครับผมเนี่ยครับ อันนี้กล่องอะไรวะไออ๋อนี้เติมแล้วทักแอดได้ทันทีผมรับของฟรีครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นครับอ๋อใช่ด้วยนะครับนี่คือเติมห้าสิบทูครับผมในปืนนี้ด้วยฮะ อี เอ็กซ์ Go ครับผมนะครับ อี เอ็กซ์ นี่ E บังเลยเป็นบังเลยครับ โอ้ยนะครับอันนี้คืออ่ายาสามกงสามกองเราไปดูกันเองแล้วกันครับเฮ้ยนี่กูแจกเลยว่า เค ที วิไลนี้แม่งเท่ว่ะ โหมีแจกคาตานะด้วยนะครับผมโมเทฟูสวอตครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า ปืนอะไรวะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม Go ครับผมโอ้โหร้อยห้าสิบทูครับผมถือว่าคุ้มมากๆครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะ อ่านี้เติมครบสามร้อยทูครับอันไหนวะสามร้อยทูอ๋ออันนี้ครับผมนี่เอ้ยปืนพกเชลูปืนพกแบบซี่ปะเนี่ยสงสัยอาจจะใช่นะครับผมแล้วมีปืนนี้ให้ด้วยครับปืนอะไรวะบาเลดา มองไม่เห็นนะครับมือไม่ถึงครับผมมือสั้นฮะนี่แอดมินนะผมเนี่ย เขากำลังจะวางปืนให้เราดูชื่อเนี่ยครับผมนี่แล้วก็เลยมานี้ก่อนเลยครับห้าร้อยทูครับผมปืน snipe ฮะ เอ็ม พี เจ็ด ครับผมโอ้ยสุดยอด จี ไอ เอส Edition ด้วยว้าหล่อจัดเลยครับผมแล้วก็มี จี ซี แถมด้วยฮะเอ้ยเหมือนเจอปืน เหมือนเจอปืนที่พื้นอ่าเรามาดูชื่อปืนกันดูไม่ได้ <laughs> ช่างหัวมันเนี่ยผมตายไม่ตกด้วยอะไรวะเฮ้ยนี่ปืนพกคู่นี่ผมเมหรือปืนกลคู่วะ นี่ผมมีไว้ผมมีไว้ อันนี้คือตายไม่ตกด้วยอ๋อมีคำว่า no drop ด้านบนนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะผมมานะครับคือในเซิร์ฟเวอร์นี้นี่คือตายของตกทุกเอ้ยของใครวะเนี่ย ของใครเขาวะ โดเลยครับผมโดเลยเอ้ยมี jackhammer ด้วยเมื่อกี้เห็นแวบๆนะครับโอเคครับผมอันนี้คือ repair all free ครับผมสำหรับคนที่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แอดมินนี่ให้เยอะไปแล้วนะผม เดี๋ยวผมจะเปิดคลังให้ผมให้ดูเลยครับผมว่ามีอะไรบ้างฮะนี่ครับมาดูเลยฮะโอ้โหดูปืนดิโอ้โหแม่งยิ่งกว่าคลังแสงอีกนะผมนี่ครับ นี่ครับใส่ของไปก่อนฮะ เอ ดับเบิลยู Magnum เดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับนี่เป็นไงของโคตรโหดนะผมเอา med kit ไปด้วยนะครับผมนี่นะครับเราเอามาแค่นี้พอครับจากนั้นก็ใส่ชุดนี้ไปฮะนี่นี่ครับเราจะเล่นเป็นเซตๆไปครับผม เอ ดับเบิลยู Magnum ไว้นี่ครับเดี๋ยวเราลงแค่ตาเดียวพอครับตายเราเลิกครับผมตายเราเลิกนะฮะ อ่า bandage มาครับ โอเคครับผมเตรียมเตรียมลุยครับผมแต่ว่าอาหารไม่มี เฮ้ยหรือว่าแอดมินให้มาแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอซองก่อนครับ แม่งมีแต่ยาเนี่ย โอ้ shit อันนี้คือปืนใส่ได้แค่เพียงหนึ่งช่องนะครับผมอันนี้คือ top donate นะผมแต่ว่ายังไม่มีเลยอ่ะ เอ๊ะนะครับน่าจะมีสักคนนะครับผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่แอดแอดแอดมินเปิดเซิร์ฟใช่ไหมครับใช่ปะ ใช่ไหมใช่ไหม
ครับผม
อ๋อใช่เนี่ยครับผมอ่ะเออลืมบอกไปนี่ก็คือแอดมินอยู่ใน Talk Talk ด้วยนะครับผมมานะครับ <coughs> เอช วี Member นะครับแต่ว่าแอดมินเขาปิดไมค์ก่อนครับเขาจะฟัง <laughs> นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นกองกล่องโง่ๆก็ไม่ต้องไปสนใจมันฮะ อันนี้ก็คือแบบว่าสุ่มวาร์ปว่าผมต่างๆก็ไม่ต้องถามนะว่าแอดมินครับสุ่มวาร์ปอยู่ไหนเริ่มเล่นยังไงไม่ต้องถามว่าผมนะครับเด็กอนุบาลก็รู้นะฮะ อันนี้คือ warp chest ครับสองกล่องห้าสิบทูก็ไม่ต้องไปดูอะไรมากมายเพราะว่าคุณผู้ชมคงรู้ดีใช่ไหมฮะ ออกนอกเขตแดงนี้ไปคุณคงรู้นะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับใครใจบ้างครับ ใครใจที่จะโดนออกไปบ้างครับ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าคือออฟเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยางยางก่อนยางก่อน ยังวะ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 เฮ้ยเจ๊เอ้าเฮ้ยเอาไปจะเฮ้ยเอาไปจะเฮ้ยเดี๋ยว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 ก่อนนะครับผม ยิงหัวแม่งเลยเฮ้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 ยทำไมครับคุณทำไมครับ ยิงหัวแม่งไม่โดนไม่โดนโอ้โหจะตายปืนอะไรวะปืนอะไรวะโอ้โห โอ้โหโอ้โหถือยาได้แค่สองช่องเลยครับ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนอะไรวะโคตรแรงนะครับผมใส่ของนี่ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไฟเออร์ โอ้โหแทบตายนี่ขี้ทะลักเลยครับผมเนี่ยคุณผู้ชมครับไม่ธรรมดาฮะ โอ้เดี๋ยวไฟดูดปากเลยครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันดีกว่าฮะ เอาเลยครับผมเดี๋ยวด้านหลังเรานี่ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับผมแต่ว่า วิ่งไปดีกว่าหลอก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 ยิงมีเสียงยิงตามมาด้วยครับผมคุณผู้ชมครับ นะครับจับตาจับตูดดูให้ดีครับผมการเล่นแห่งนี้เนี่ย ผมเอาไปแค่ เอ ดับเบิลยู Magnum อ่ะกระบอกเดียวนะครับ เราแล้วก็จะสุ่มวาร์ปกันฮะ แล้วละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูดูมีอะไรขึ้นมาผมนี่ไม่บอกว่าผมจะหลอกถามฮะ กินแอปเปิลแอปเปิลอ่าแอปเปิลในตำนานก่อนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแอปเปิลนี้เก็บไปก่อนดีกว่าฮะ เราไปลง no drop ด้วยครับแล้วก็เอานี้มาครับสักสามอันนะฮะอ่าสามอันนี้โอเคนะครับหูเลือดเต็มด้วยนะครับผม ใครจะฆ่าผมนี่ยากหน่อยนะฮะยากหน่อยจริงๆนะครับ อ่าแล้วกดวาร์ปตรงไหนวะ เฮ้ย อ๋อคบาตรงนี้โอ้โหผมถามอีกแล้วล่ะเฮ้ยแล้วให้ปืนอะไรเนี่ยเอ้ยให้ทำไม อันนี้รู้สึกว่าเป็นปืนอะไรวะปืนโปรโมชั่นหรือเปล่าเนี่ย อี เอ็กซ์ Go ใช่ป่าวะ เดี๋ยวค่อยลงครับผมเลยครับ ตอนนี้มาเลยฮะ ที่ไหนก็ไม่รู้ครับผม เราวิ่งออกมาก่อนเลยครับผมเพราะว่าตอนนี้นี่คือเราวิ่งไวมากครับผมความเร็วนี่เหนือแสงเลยนะฮะ มา เราจะมาเดินตามล่าหาของกันฮะอืมมา let's go guys อันนี้เป็นหลุมเป็นบ่ออะไรก็ไม่รู้ว่าผมสามารถตกปลาได้ครับผมแล้วใครเข้ามาวะแอดมินนะ อ๋อแอดมินตามมาดูว่าผม อี เอ็กซ์ Go นี่อ๋อถือยาได้แค่สองกระบอกนะครับเดี๋ยวต่อหน้าต่อตาเลยเดี๋ยว เดี๋ยวยิงสตาฟโชว์เลยครับผมเนี่ยอุ้ยตกน้ำอู้คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ครับผมเลยครับเดี๋ยว อ่าแต่ว่าตอนนี้ผมอยากขึ้นไป โอ้ยาสองกระบอกเหรอพี่ไม่ไม่ไม่ยาสองช่องสองช่อง หรือผมพูดผิดก็ไม่รู้ โอ้หวัดดีครับหวัดดีครับ ไอ้ jackhammer เอ้ยเดี๋ยวแอดมินครับขอความกรุณาเอ้ยกรุณากรุณาเดี๋ยวขอความกรุณาโอเคผมขอบคุณมากครับ เกือบยิงแล้วเห็นแต่งตัวอย่างนี้ผมนี่วิ่งโคตรไวเลยครับผมนะครับ no drop เรายังไม่ไปฮะเดี๋ยวเราจะมาลองหาของดูก่อนเลยผมว่าของพวกนี้จะโหดขนาดไหนนะครับผมมีเทพทูสวอตด้วยฮะเฮ้ยเจอ อ๋อนี่คือคลังขายกล่องปะวะ มี repair ครับผมแล้วก็ซ่อมไปฮะถึงเราจะไม่มีอะไรพังก็เถอะนะครับช่างมันเถอะนะครับผมเอาเลยครับผมอันนี้คือกล่องหูยกล่องนี้วางเรียงกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหสุดยอดกล่องยังเยอะชิ้นส่วนกล่องสุ่มโอ้โหนี่เฮ้ยชิ้นส่วนกล่องสุ่ม โอ้โหเอเอโอ้โหสุดยอดนะผมเนี่ยเจอเกาะด้วยแต่ว่าเราไม่ใส่ครับผมเกาะกากนะครับ อ่าเอ้ย flashbang flashbang เดี๋ยวเดี๋ยว flashbang ลองเรามาลองประสิทธิภาพก่อนฮะ ลองดูครับโอ้โหหน้ามืดเลยโอ้โหเดี๋ยวแอดมินครับ อันนี้สุ่มได้เลยไหมครับเนี่ยอ๋อต้องอันนี้ต้องไม่สุ่มตรงไหนครับเนี่ย
รอทำครับ
อ๋อรอรอใช่ไหมฮะ
ครับผม
โอ้โหเซิร์ฟเวอร์นี้ยังกับ เอ็ม เอ็ม โอ เดี๋ยวนั่นนั่นใครวะ คนธรรมดานี่ว่าไปไปออกไปเฮ้ยกินแอปเปิลทองรอก่อนฮะ
เออตรงที่ warp เฟสเมื่อกี้มีแร่ให้ผม
Go away go away ครับผมคุณครับ go away เลยฮะยิงขู่เลยครับยิงขู่อย่าเข้ามาครับผม ทิ้ง med kit ไว้เลยครับผมเก็บแค่ med kit นะครับถอยไปครับผมถอยไปฮะ มีมีโยโอ้โหมี นี่ให้ยากากเลยอ่ะนี่ด่าหรือให้ครับผม ดูมันล่อผมเป็นหมาเลย <laughs> ไม่ตามโว้ยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งหนีเขาก่อนดีกว่าฮะนะครับขึ้นมาด้านบนครับ เลลเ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 ลนะครับเขาจะตามเรามาปะวะ อย่าตามอย่าตาม อย่าตามครับผมคุณอย่าตามผมนะผมล็อกหลบอยู่นะครับ อย่าตามมาฮะเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายน้ำหนีแม่งเลยโอ้ยตกตกตก โอ้ตกเลยนะครับชิบหายแล้วไงกู แอดมินคงยืนมองเราด้วยความเวทนาครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะดึงเดี๋ยวคงจะดึงเราขึ้นไปมั้งครับ คนนี้คุณอยากตกไหมฮะ คุณอยากตกไหมครับมีโยน med kit ด้วย <laughs> มีโยน med kit มาด้วยโอ้โหโยนใส่หัวผมเลยครับนี่คุณเหยียดหยามศักดิ์ศรีเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวยิงหัวแม่งเลยครับ มีโยนอาหารด้วยนะ โผล่หน้ามาอีก ลาก่อน <laughs> ตีมันยิงผมสตาฟดึงผมขึ้นไปครับผมสตาฟครับผมก่อนที่ผมจะตาย ว้ายยิงผมไม่เข้าเลยครับคุณเอาใช่ไหมเอาเอาเหรอครับ คุณเคยตายไหมครับคุณเคยตายคุณเคยตายไหมยิงยิงหัวมันยิงหัวมัน เอ ดับเบิลยู Magnum นะเว้ย เอ ดับเบิลยู Magnum นะเว้ยคุณยิงผมไม่ตายแล้วครับผมบอกตรงๆเนี่ยเนี่ยเพราะว่าผมหล่อครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ทำไมทำไมมันไม่ตายวะโอ้โหมันอึดจังวะ นี่มันสักยันต์หลวงพ่ออะไรเนี่ยครับอาจารย์อะไรครับอาจารย์อะไรพีพีเกมเมอร์ แอดมินก็ยังไม่ดึงใช่ไหมแอดมินไม่ดึงใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปด้วยเลย เออพีเกมเมอร์ยอมก็กลับยอมยังยิงอยู่อีกยอมยังยิงอยู่อีกยอมยังยิงอยู่อีกเหรอฮะยังยิงเหรอ ยังยิงเลยครับไปไปออกนอกออกนอกจอไปออกนอกไม่ได้กลับ spawn โป้ง headshot เนี่ยครับ สองทุ่มห้านาทีแจกของแต่ว่าตอนนี้พาผมขึ้นไปก่อนได้ไหมฮะแอดมินครับ staff ก็ได้ staff นี่บินดูด้วยความเวทนาผมเอ้ยมาแล้วขึ้นมาแล้วเว้ยเอ้า staff มาหาผมเลย บอกให้บินตามขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้ให้มาอยู่กับผมด้วยครับผมผมไม่ได้เหงานะฮะ เปิดกล่องนี้เลยครับโอ้เจออีกแล้วครับเจอกระสุนปืนอะไรก็ไม่รู้ฮะเยอะแยะมากมายครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้คร่าวๆก็คือกระสุนปืนเนี่ยจะหาง่ายนะครับ เฮ้ยเราเราเอียโกมาใช้ดีกว่าโอ้ลูกซองโหหนักแน่นจริงๆครับผม ดูดูโอ้โหโอ้โหปืนอะไรวะเนี่ยไฟที่เต็มเลยนะครับผมปืนอะไรวะเนี่ยเออเกือบตกเกือบตกนะครับ เอาละครับเดินไปเรื่อยๆครับผม มาเดินไปเรื่อยๆครับผมก่อนที่เราจะไปลง no drop กันฮะ เซิร์ฟเวอร์นี้ถามว่าปืนหายากไหมก็นิดหน่อยครับผมนะครับนิดหน่อยนะฮะถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่ากระสุนนี่คือหาง่ายมากนะครับผมง่ายถึงง่ายที่สุดเลยครับผมนะครับ อันนี้คือ drop snipe ฮะกลับทางเดิมครับผม เรากลับแบบชาวล็อกได้ไหมฮะโอ้โหชาวล็อกจัดเลยครับผมเอาเป็นว่าเรากลับ spawn ดีกว่าฮะ ลง no drop เลยครับผมนะครับลง no drop เลยดีกว่ามา spawn ครับผมจัดไป จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะครับ รอแปดวิแปดวิเว้ย เอาเลยครับผมเดี๋ยวผมจะเอาของกากๆพวกนี้ไปเก็บนะครับผมแต่ว่าแม่งแม่งรกจัดเลยฮะเฮ้ย ผมกลับมาไหนวะเนี่ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเรายังไม่มาเลยครับเป็นจุดเกิดนะฮะ กฎใหม่เซิร์ฟห้าม macro นะครับผมสำหรับคนที่ใช้ macro ระวังโดนตีแอดมินเลยครับของฟรีให้ผมรับเลย อ๋อเดี๋ยวของฟรี อย่างนี้ดีครับผมของฟรีนี่ทิ้งของแม่งเลย <laughs> ทิ้งไปหมดด้วยผมขอที่หาได้
ไปอยู่ไปอยู่ spawn เก่า
อะไรนะครับผม
spawn เก่า spawn เก่า
อ๋อ spawn เก่าใช่ไหมครับ โหดูสักหน่อยขอขอแวะมาดู spawn เก่าสักหน่อยนะครับ spawn เก่านะฮะก่อนที่เราจะลง no drop กันครับยังไม่เสร็จนะครับ อ๋อคือที่ผมอยู่เมื่อกี้นี่คือ spawn ใหม่ใช่ไหมครับ
ครับครับผมครับผม
อ๋ออันนี้ก็คือที่แลกของนะฮะ <coughs> ก็สามารถมาเกลียนกันได้เอ้ยไม่ใช่มาแลกของกันได้ผมจะเกลียนนะผมโอ้โหดูดูมันทิ้งของกันฮะมีค่าจริงๆเลยผมนะครับ อ่านี้เราเก็บไว้ผมเราห่วงครับไม่ต้องมาขอของผมเนี่ย <laughs> ผมให้กระโดนแอดมินกระทืบตายดีครับผมเออนะฮะ <coughs> ของซื้อของขาย เอ ดับเบิลยู Magnum นี้ใส่ไว้เลยฮะนี่ใครอยากได้ก็เอาไปครับของฟรีนะฮะ เรามาอ่าดูที่ปืนเราดีกว่าครับผมปืนในคลังเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับประกาศแจกของไว้ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนแอดมินครับผมดึงผมไปทีผมอยากได้ของฟรีฮะนี่ครับ สำหรับคนที่อยากจะรับของฟรีอย่างนี้ก็สามารถมาเล่นเซิร์ฟเวอร์อ่า Crazy C แห่งนี้ได้ผมนะบ้า C นั่นเองเนี่ยผม ไอหัวใครวะโอ้โหมีหัวคนด้วยครับ โอ้โหเวลาเรายิงคนน่าจะได้หัวคนมานะฮะเดี๋ยวให้ อี เอ็กซ์ หรือ แอล เอส เก้าสิบ อันนี้คือบอกใครบอกผมเลยครับ P Gamer พี ที ครับ <coughs> อ่า อันนี้เก็บเก็บอันนี้ครับกล่องบริจาคครับผมใส่ลูกกระสุนลูกซองโอ้ยได้แล้ว เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เดี๋ยวหล่อจัดได้ผม ได้มากี่กระบอกวะเฮ้ยได้ปืนเยอะนี่หว่าคุณผู้ชมครับโอ้โหดูดูดูโอ้โหแจกอีกแล้วครับผมโอ้โหดูชุดครับเซตเอ็นนะผมป้องกันไฟด้วยฮะแต่ว่ามันจะลกผมไปนะครับแอดมินครับ ผมก็แจกจ่ายให้คนอื่นเลยกันนะผมสำหรับคนที่อยากได้ก็มาเลยนะฮะนี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดนดึงมาแล้ว อ๋อนี่คืออะไรครับ ที่นี่ที่ไหนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่งโอ้โหแอดมินไม่บอกไม่กล่าวสักคำครับผมอืมผมยังไม่ได้หยิบปืนมาเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอายามาก่อนยามาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยผมผมริวจำผมไม่ได้ครับผมผมเป็นคนดีครับผมอืมใครใครใครผมได้ยิงใครปะวะยังไม่ได้ยิงเลยไอ้นี่เหรอไอ้นี่ชุดเกราะผมจะแตกแล้วคุณผู้ชมครับอืมทำไมครับคุณทำไมครับผมนี่ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เลยฮะอืม เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด นะเว้ยไม่กลัวเหรอไม่กลัวบ้างเหรอเอ้ย ตายเลย บอกเลยว่าตายเลยตายและแตกเลยครับผมนี่ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวผมขอนำกระสุนปืนเก็บไปก่อนฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแจกแม่งทั้งตัวเลยนี่แหละนะครับเฮ้ย เค ที เฮ้ย เค ที เซิร์ฟเวอร์นี้แม่งสวยว่ะโอ้ยดูครับผมเท่ดีครับผมนะครับ
พี่หลิวต้องใช้ อี เอ็กซ์ ครับ อี เอ็กซ์แรงสุด
เก็บ อะไรนะฮะ
อี เอ็กซ์ Go ครับต้องใช้
อี เอ็กซ์ Go แรงสุดใช่ไหมครับโอเคผมเดี๋ยวผมจะใช้ครับ
ฮัลโหลเล่นอะไรกันนะเล่นอะไรกันเนี่ย
เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด เอ ดับเบิลยู เอ็ม Go นี่ลายแม่งเท่ดีผมเก็บไว้ฮะปืนกากานี่ทิ้งไปให้ผมเทปทูสวอตนี่คืออย่าเผลอทิ้งเลยนะฮะ เอ้ยมีอาหารด้วย จะไม่เอาเรามีแล้วครับผมนี่ครับ แล้วก็แจกจ่ายไปครับผมสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ผมสามารถมารับของฟรีกันได้ครับผมนะครับตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวแอดมินอาจจะแจกของด้วยก็ได้นะครับผมและใครเขามาจัดของผมเนี่ย <laughs> ไม่บอกก็รู้ว่าเป็นแอดมินแน่นอนนะผมนะครับพัมกินพายนะครับ นี่มันนักแคสเกมชื่อดังนี่หว่าอันนี้พิวตี้พาย <laughs> เล่นมุกโคตรส้นติงเลยครับผมเอาแล้วผมเก็บของไปฮะได้เวลาลุยเลยครับผม อ่าเดี๋ยวเราขอโอ้ยเฮียไฟดูดปากโอ้โหไม่โคตรกากครับผม อ่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม Go ครับเอาดาบไว้นี่ฮะเอายามาครับ กากคิลเลอร์นี่โหดปะวะ แอดมินกากคิลเลอร์นี่โหดปะครับผมเฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ ไอ้เอ้ย ไม่ธรรมดาแล้วครับโอ้โหผมแปลงร่างเลยครับผมคุณ ซอมโบแมนครับ ผมรอดไหมฮะ หันตูดไหมครับผม <laughs> นะครับโอเคผมเราจะเอาปืนอะไรไปอีกวะเดี๋ยวขอจัดเรียงก่อนนะครับผมเอายามาไว้ตรงนี้ครับนี่นี่ bandage ครับ เอายามาอาหารก็ไว้ตรงนี้ครับเอามาไว้ช่องนี้เลยครับ แอปเปิลเก็บไปครับแอปเปิลทองมาฮะทีนี้แหละเตรียมลุยเลยครับผม bandage เก็บไปกากมากฮะ อ่า med kit มาครับผม med kit มีคิดมาครับโอ้โหเตรียมลุยครับผม อ่า เอ้ยของของปืนมันเยอะว่ะจริงนี่ครับโคตรเยอะเลยครับผม จะเอาปืนอะไรมาใช้ดีมั้งครับกระสุนนี่ขอจัดเรียงกระสุนก่อนฮะ กระสุนมาไว้เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดเรียงแป๊บหนึ่งนะครับผมว้าวดูปืนนะผมในคลังแสงผมนี่คลิปนี้นี่ใครอยากดูผมใช้ปืนโหดๆแต่ว่าฝีมือกากาก็ดูเลยนะครับผมนี่พอคู่นี่โคตรชอบแม่งเท่โคตร บอกเลยว่าโคตรเท่ผมเนี่ยครับ
ลุมครับลุมลุมพี่ริวลุมพี่ริว
นี่ spawn นี้มันดูอึดอัดยังไงไม่รู้อยากไป spawn ใหม่จังเลยดีครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปลง no drop ก่อนฮะ no drop อยู่ไหนวะ no drop no drop เจอแล้วเจอแล้วรอแปดวิรอแปดวิเว้ยนะครับก็รอไปเลยฮะ ถึงแล้วครับถึงแล้วครับมานี่ครับ random no drop start อันนี้คือ map no drop ใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันเล็กมันจะสะใจเราเปล่าวะเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ปืนเรียงไปอย่างนี้ครับผมปืนเรียงไล่ไปตามแถวนะฮะ อันนี้ damage เท่าไหร่ดูก่อน damage แปดสิบห้าเว้ยไม่ธรรมดาหนึ่งสองซ้ำซ้ำดิมาแล้วผมมา อืม อืมเฮ้ยเฮ้ยคุณทำไมคุณทำไมคุณคุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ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 เดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อนนี้
แตกพี่ชุดแตก
เฮ้ยกำลังเดี๋ยวอะไรโอ้โหชุดแตกโคตรไวเลยใช้ปืนอะไรยิงวะเนี่ย
เอ้ยใครใครด่าพี่ในเซิร์ฟอะ
ไม่เป็นไรผมผมมีชุดอยู่ผมมีชุดอยู่ไม่ยอมแน่นอนนะผมนี่ครับปืนทำไมมันโหดจังวะ เฮ้ยนี่ครับ Unbreaking สองคงน่าจะไม่อยู่ครับผมนี่นี้ น่าจะพังก่อนฮะ ใส่ไปครับ ปืนนี้มันทำด้วยอะไรวะเนี่ยฮะโหดจังเลย แม่ เดี๋ยวนะครับกระสุนมาครับมาลุยต่อเลยครับผมไป no drop no drop โอเคผมตอนนี้เนี่ยผมก็มาเลยครับผมอ๋อ map เดิมนี่ว่ะเอ้ยล่นล่นล่นตึกล่นตึก คุณทำไมไม่ตายทำไมไม่ตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่ตายวะคุณผู้ชมครับมาดิมาดิมาดิเฮ้ยกระสุนกระสุนกระสุนแอดมินช่วยด้วยผมแอดมินครับผมเป็นพวกกับแอดมินครับ แอดมินครับทีมครับผมทีมทีมฮะทีมทีม ไอ้นี่ยิงอันนี้แอดมินนี่วะ ผมขอโทษด้วยแอดมินครับเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินได้แอดมินจะเอาใช่ไหมแอดมิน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 เอาไหมล่ะเออดาบแรงเว้ยดาบแรงเว้ยฟุบฟุบวิ่งมาเราเป็นเราเป็นนินจาครับผมเนี่ยผมเป็นนินจาฮะ ฟุบฮาโตริฮาโตริฮาโตริโอ้ ดาบนี้โหดกว่าคุณทำไมครับคุณชะตาคุณขาดแล้วคุณคุณชะตาขาดเลยเอ้ยไม่ตายเหรอโอ้โหมันทำด้วยอะไรครับผม เดี๋ยว repair repair อย่าเพิ่งดิอย่าเพิ่งยิงเฮ้ยเอาเหรอ jackhammer มันไม่ตายเว้ยคุณผู้ชมครับใช้ปืนนี่ก่อนนะ เค ที เค ที เค ที เฮ้ย เค ที เค ที เดี๋ยวจับแม่งเข้า เจ ดี ที ฮะอันนี้แอดมินดีกว่า นี่ครับโดดมานี่ฮะอง headshot โดดมาครับอุ้ยอุ้ยโหอะไรวะหัวผมตกไปแล้วฮะผมแป๊บนึงได้ no drop ต่อเลยอ่าเนี่ยผมเรามาตั้งสติก่อนนะผม เค ที ที่นี่แม่งใช้ไม่ดีเลยฮะเปลี่ยนปืนนะผมเปลี่ยนปืนโทษปืนอย่างเดียวฮะ เอฟ หนึ่งศูนย์เจ็ด Thailand นะผมเนี่ย damage ทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะผมโดนหัวเนี่ยจะเพิ่มอีกสามสิบ damage เรามาลองลุยเลยฮะชุดกงชุดเกราะไม่ใส่แม่งเลยครับ กินแต่ไปแอปเปิลทองเลยครับแล้วก็กากคิลเลอร์ครับ medkit ครับนี่แล้วก็กิน golden apple ฮะ อ่า
พี่ริวครับทีมทีมครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณไม่จะเพิ่ง นี่ปืนโหดนะเว้ยให้โอกาสยิงหน่อยได้ไหมฮะยิงหน่อยนิดนึงนะครับโอ้โห no drop ต่ออีกแล้วนะครับแม่งโอ้โหอย่าเพิ่งยิงผมครับผมขอยิงกับคนอื่นครับ ผมขอยิงกับคนอื่นโอ้ยโทษโทษโทษปืนลั่น เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้นี่ใครเนี่ยเอ้ยพีเกมเมอร์ทีโจทย์เก่าวะโจทย์เก่าใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ชูนี่ เอ้ยเดี๋ยวหมัดมันทำด้วยอะไรวะ ทำไมหมัดเอ้ย เทปทูเฮลเมดเว้ยโอ้โหสุดยอดเลยผม โอ้ยแต่ละของเอ้ยแต่ของแต่ละอย่างครับผมในเวลาลุยครับผมกินแอปเปิลทองก่อนฮะ เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ดเราครับอืมเอ้ยมันโดนมันไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นผมเลยครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวขอตั้งหลักก่อนนะฮะเปลี่ยนปืนนะผมมานี่ มันฟาร์มัดเว้ยฟาร์มัดเว้ยเอาดิเอาดิมันอยู่ไหนวะมองไม่เห็นมีแต่ไฟ มันมีแต่ไฟมันมองไม่เห็นเนอะแอดมินเนี่ยผมขอให้ทันใจวัยรุ่นหน่อยฮะ no drop แอดมินทำป้ายวาร์ปที่นี่ได้เลยไหมครับ โอ้ นะครับแม่งรอนี่แม่ง ฟิลนี่แม่งไปหมดเลยผมเนี่ยคุณผู้ชมครับ ได้ชุดเกราะแล้วเว้ยตายยากแล้วเว้ยเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน damage ก็แรงนะแต่ทำไมผมกากจังครับไอ้นี่ไม่ใช้แม่งเลยฮะ เอโกดีกว่าครับผมมาได้เวลาเอโกลุยครับผมปูลูกซองนะฮะ ทำไมครับ ผมฆ่าได้ยังวะผมฆ่า พี่เกมเมอร์ เราว่าเราจะไม่ยุ่งกันนายนะ เราว่าเราจะไม่ยุ่งกันนายนะพี่เกมเมอร์ครับผม ไม่ได้ครับผมไม่ได้ต้องไม่ยอมฮะทำไมคนอื่นมันโหดจังวะสงสัยเราต้องปั๊มยามั้งเลยฮะนะครับ ไอเพชรโกงไปไปโหใจเย็นใจเย็นหัวร้อนเลย เฮ้ยกูกดผิดเดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดทำไมครับคุณทำไมคุณทำไมครับ โดบยาคุณทำไมครับ ทำไมครับ ทำไมครับคุณทำไมคุณทำไมครับตายไปเด้ไม่ตายเหรอวะโอ้โหเดี๋ยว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 ดิมันไม่ตายวะ ทำไมคุณไม่ตายสักทีผมเดี๋ยวขอ repair อก่อนเดี๋ยวซ่อมตรงไหนวะ repair อตรงนี้อ๋อตรงนี้ผมทำให้ผมชุดเกราะผมซ่อมไม่ได้ต้องถอดมาไว้ที่ตัวก่อนนะเดี๋ยว ถอดยังไงดี ไอริวโกงไปป่ะไอสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวริวไหนไม่ใช่ริวนี้ใช่ไหมล่ะเออคงไม่ใช่หรอกนะ เออไม่ใช่ริวนี้หรอกอืมนะครับ ริวมึงอ่ะมึงต่อยกับกูไม่เลยสุดเลย เออนี่ครับต่อยด้วยผมไม่กลัวไอ้ผมไม่กล้าผม เฮ้ยใจเย็นๆเนี่ยผมเนี่ยเดี๋ยวแบบเรามาไฟกันในเกมดีกว่านอกจอไม่เอากลัวกลัวผมกลัว เนี่ยมาเจอในเกมดีกว่ามานอกจอผมไม่กล้าผมเนี่ยผมเป็นคนตัวเล็กน่ารักน่ารักครับ เดี๋ยวเจอใน YouTube ไม่เจอเลยผมต้องเจอเลย โนดรอปต่อเลยให้ผมนี่ครับอ่า มาเตอร์เอ้ยแอดมินขอโทษครับผมแอดมินครับเอ้ยเดี๋ยวเจอไอ้ภูมิอะไรภูมิภูมิอะไรสักอย่างอยู่ไหนได้คุณภูมิครับลาก่อนนะลาก่อนลาก่อนตายดิมันไม่ตายวะเอ้ยเดี๋ยวชุดเกราะอะไรเนี่ย ตายแล้วเว้ยใคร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 เดี๋ยวดูชื่อก่อน ใครใครครับ มาสเตอร์เลยครับมาสเตอร์ปิดก่อนที่นี่ผมยึดครับผมยึดฮะผมยึดที่ผมเลยครับสำหรับคนที่แบบว่ามาท้าผมต่อยอย่าอย่าท้าผมนะผมบอกเลยนะครับรู้ว่าผมเป็นใครแล้วจะหนาวผมนะครับ เอ้ย เอโกทำไมแรงจังวะผมยิงเนี่ยมันไม่แรงนะครับอืมนะครับ คุณผู้ชมที่แบบว่ามาด่าผมไอ้เหี้ยริวไอ้สัตว์ริวอย่างงู้นอย่างงี้ใต้คลิปนะครับผมก็ระวังไว้ด้วยผมนะครับถ้าเกิดรู้ว่าพ่อผมเป็นใครแล้วคุณจะหนาวครับผมนะครับพ่อก็ปั่นน้ำแข็งใส่ขายนะครับ งงงงงงงกันเป็นแถวเนี่ยผม อ่าเปลี่ยนปืนก่อนนะผมโทษปืนแม่งเลยปืนไม่ดีเลยเนี่ยโอ้โหยิงไม่ตายแล้วแอดมินทำปืนมายังไงครับเนี่ย เออนะครับผม แอดมินคงแบบจะดักกระทืบกูนะครับผมอ่าเอโกนี่ไม่เอาเลยครับมอสเบิร์กโกอีดิต เฮ้ยเดี๋ยวมันยิงกันบนนี้ได้เลยเนี่ย อ๋อ fuck เดี๋ยว ปืนอ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยิงกันบนนี้ได้เหรอ เฮ้ยไม่ได้นี่ทำไมเมื่อกี้ผมตายครับผมเดี๋ยว ฟาร์มาสโกนี้ก็แรงอยู่แล้วจะหาปืนที่แรงที่สุดอะไรนะฮะ
เมื่อกี้ออกนอกเขตครับ
ไหนคืออันไหนคือนอกเขตนะผมอันไหนคือนอกเขต
ทางทางขึ้นกระจกเนี่ยครับ
ทางขึ้นกระจกขึ้นยังไง ขึ้นยังไงครับ ผมผมไม่ออกเลยเดี๋ยวแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวขอเลือกปืนแรงๆก่อน Jackhammer เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Go ครับ FAMAS Gold ฮะ Kiss B Red ปืนเยอะนะแต่คนเล่นกากก็เท่านั้น <laughs> ทำไมผมต้องด่าตัวเองอย่างนี้เอ้ย เอ เอ หนึ่งสองนี่เขาบอกว่าโหดมากเลยนะครับลองดูจะโหดตามคำล่ำลือหรือเปล่าฮะ อยู่ไหนวะ
พี่ริวพี่ริวกด spacebar สองครั้งเนี่ย
อ้า กูไม่เกลียดหรอก <laughs> เฮ้ยทำไมยิงไม่ออก ทำไมไม่ออกทำไมยิงไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมยิงไม่ออกครับผม เอ เอ หนึ่งสองโกครับผม มันบั๊กเลยฮะตอนนี้โยนทิ้งได้ด้วยครับ ผมไม่ได้โกงครับคุณผู้ชมครับ ผมไม่ได้โกงคิดดีๆผมผมไม่ได้โกงหนึ่งกระบอกเท่านั้นเหรอ เดี๋ยวผมถืออะไรสองกระบอกวะ ก็ไม่ได้ถือหน้าได้แล้วอุ้ยอุ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งดิเออขี้โกงยิงแอดมินแม่งเลยอ่าสตาร์ฟสตาร์ฟอุ้ยสตาร์ฟสตาร์ฟผมไม่ได้ยิงเมื่อกี้มีคนสั่งผมมานี่แอดมินแอดมินเขาก็ซิผมมาบอกผมให้ผมยิงคุณนะครับ จริงๆแอดมินถามเนี่ยแอดมินกระซิบมาเนี่ยแอดมินใหญ่สุดเนี่ยใครไม่รู้
อ้าวหาเรื่อง
บอกก่อนเลยเนี่ย เนี่ยแอดมินบอสอะไรเนี่ยเออเนี่ยเขากระซิบผมมาเมื่อกี้ให้ยิงมาสเตอร์เลยผมบอกผมเมื่อกี้ เออเนี่ย เป็นการแบบโบยที่ผมตีนมาครับผมคุณผู้ชมครับลงต่อเลยฮะโดบยามมาแล้วนี่แอดมินอยู่นี่ <laughs> ฆ่าบอสไม่ใช่นี่หว่า เฮ้ยหรือไม่ใช่วะใช่เปล่าวะใช่เปล่าวะมาดิพีเกมเมอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิโอ้โหเวทป้าเวทเวทป้ามาดิ เอาคิดยิงสายไปก่อนฮะมานี่เว้ยอยู่นี่เว้ยอุ้ยอย่าพึ่ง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 เดี๋ยวดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุมลุมลุมทำมะเขือเทศอะไรวะ ได้ได้ไม่ยอมหรอกจริงไม่ยอมผมนี่โอ้โหมาไวจังมาสเตอร์เป่าเปล่าเปล่าไม่ได้ยิงเลยจริงๆครับผมผมเปล่ายิงปืนมันลั่นแอดมิน อ่าสตาร์ฟนี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนหลบล็อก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 หลบเนี่ยเราล็อกหลบครับ อืมแอด staff เอาไงครับเดี๋ยวเพิ่งลุมดิผมกำลัง fight กับ master แอดไอ้ staff master อยู่ครับผมมามา staff master ตายตายผมบอกเลยว่าตายเดี๋ยวเฮ้ยลุม staff master ก่อนลุมก่อนลุมก่อนอย่าเพิ่งฆ่าผมลุมลุมก่อนลุมก่อนเออเอออย่าอุ้ยอุ้ยปืนอะไรแรงแรงลุม staff master คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้เล่น นี่นี่แอดมาไอ้ staff master ทำไมโหดจังวะ โหเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย fuck เออเดี๋ยวว่าผิดเดี๋ยวหมู่บ้านเล็กอะไรกันเดี๋ยว spawn เดี๋ยวพึ่งเดี๋ยวพึ่งมาหมู่บ้านเล็กอย่าพึ่ง กลับมาแล้ว เกือบได้แจกของแล้วอุ้ยเกิดมานี้ก็ไม่บอกมานี้ก็ไม่บอกมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวใครวะอุ้ยใครวะใครวะเดี๋ยวใครวะใครวะใครวะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยผม อ่าอุ้ยฟึบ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 นี่วิ่งวิ่งบนต้นไม้ก็ก็ไม่ได้เหรอ ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับผมจะเป็นเจสันเลยครับรู้จักเจสันไหมครับ ที่เขาจะเอาดาบไล่ฟันคนอื่นนะครับผมเดี๋ยวคอยดูได้เลยฮะมาเราสุดท้ายแล้วเว้ยเราสุดท้ายแล้วเว้ย เต็มตัวเต็มตัวฮะเต็มตัว รอบสุดท้ายนี้อ่าเราต้องจัดหนักๆครับ จัดหนักๆฮะ แอปเปิลทองกินก่อนเลยครับผมมา สุดท้ายเลยฮะแล้วน้ำวาร์ปเลยครับโอ้ยอย่าเพิ่งยิงดิอ๋อมันยิงกันอยู่แอดมา staff master ไม่ตายวันนี้ไม่เลิกเว้ยไม่ตายไม่เลิกไม่ตายไม่เลิกเดี๋ยว staff เหรอ อุ้ยเดี๋ยวลบก่อนลบก่อนอย่าเพิ่งยิงดิเฮ้ยลุม staff ก่อนดิลุม staff ก่อนอย่าเพิ่งลุมผมดิครับ ไม่ยอมลุม staff กันเลยเนี่ยอะไรไม่พวกกันเลยเนี่ยเออลุม staff กันเด้เนี่ยครับผม staff เปิดไมค์หน่อยครับ staff ครับ <coughs> อ่ะคุณ staff master ครับ
ครับผม
อ่านะครับคุณเตรียมตัวตายเลยผมคนคนที่อยู่ใน talk นี่ลุมลุม master นะครับลุม staff หน่อยครับ ลุม staff master กันเถอะนะครับ master
อุ้ยโกงนี่หว่า
สวัสดีครับ มาลุมมา staff master ให้ผมแม่งไม่ตายแล้วสิ มันสักยันต์อะไรมาดิวเดี๋ยวดิว
ผมไม่หลงผมยอม
ในเวสป้าครับคุณเวสป้าผมคุณไม่เข้าใจคำสั่ง ต้องให้กราบตีนไหมครับเนี่ยนี่ครับอย่าเพิ่งฆ่ากันเองดิเราต้องลุม staff ก่อนเออต้องลุม staff ก่อนนะผม staff บางทีนี่แบบไม่พอใจเรานี่แต่เราออกได้ง่ายๆเลยครับผมคุณต้องระวังไว้เนี่ยผม เออลุมพี่ริวดีกว่านะเฮ้ยใจเย็นดิขอเอา staff ก่อนเวทป้าเวทป้าไม่ตายไม่ไม่ตายเดี๋ยวมันสักยันต์หลวงพ่อเลยวะเนี่ยอาจารย์ไหนอาจารย์ไหนบอกมาจะได้ไปสักบ้างนะครับผมแม่งโคตรโหดเลย คนไหนวะเดี๋ยวโอ้โหแบบมันเล็กอย่าเพิ่งลุมเนี่ยครับผมแอบนี่ครับคงไม่มีใครเห็นผมหรอกเชื่อผมเลยจริงๆเนี่ยผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นชื่อใครบางคนครับขึ้นต้นด้วยตัว เอ็ม ลงท้ายด้วยตัว อาร์ ไม่บอกเลยครับ อาจารย์ปู่เหรอ อาจารย์ปู่วัดไหนเนี่ย สำนักไหนวะเนี่ย เจอ อุ้ยอย่าเพิ่งอุ้ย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 อย่าเพิ่งลุมดิบอกว่าอย่าเพิ่งลุม แม่งบินเลยครับอะไรวะเนี่ย โหดร้ายจริงๆเลยผมเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์ เค เอฟ ซี ซี ผมสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ผมแล้วคุณผู้ชมก็จะเจอกับอ่า อะไรวะเจอกับ staff แล้วก็แอดมินทั้งหลายผมสวัสดีครับผมเนฟสวัสดีครับสำนักคงตวยคุงตวยใช่ไหมต้องคุงตวยผมตอบกันดีๆใน talk talk นะครับผมโอเคผมก็เดี๋ยวเราไปจบกันที่นี่เลยแล้วกันครับไปที่โนดอปอีกรอบหนึ่งครับผมก่อนจบนะครับ อ่าสำหรับคนที่อยากจะมาเล่นกับผมครับผมถ้าเกิดเจอผมในเกมก็สามารถทักได้ครับผมแต่ว่า อ่าอาจจะไม่ใช่ตัว Rivth28 ธรรมดาครับผมคุณอาจจะเจอตัวจริงเลยครับผม <laughs> เจอตัว Rivth28 ยี่สิบแปดแล้วผมก็เขาจะอาจจะเข้ามาเล่นก็ทักกันได้ <laughs> ทักด้วยส้นตีน <laughs> โอเคผมก็สำหรับวันนี้นี่ผมไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีสวัสดีโจ้ผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับขอตายสักรอบหนึ่งแล้วกันพูมอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนี้กระสุนหมดเจอกันแล้วผมคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปแล้วอีอี